คลิปนี้จะพูดถึงอาการปวดหลังค่ะ อาการปวดหลังเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้บ่อย ในคนที่ต้องใช้ร่างกายเป็นเวลานาน เช่น ยืนนาน นั่งนาน หรือยกของหนัก จะทำให้เรามีอาการปวดหลัง อาการปวดหลังที่เราจะเป็นได้บ่อยคือ ปวดหลัง ปวดสะโพก และหรือปวดตึงที่บริเวณต้นขาด้านหลังค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อและการออกกำลังกายเบื้องต้นที่บ้านนะคะ มี 3 ท่าง่าย ๆ ดังนี้ค่ะ ท่าที่ 1 เขาเรียกว่าท่างอเข่าชิดอกนะคะ แต่เราจะทำทีละข้างค่ะ งอเข่าค่ะ เอามือจับใต้เข่าทั้งสองข้าง แล้วก็งอเข่าเข้าหาอกนะคะทำแบบนี้ค่ะ นับ1ถึง10 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหยียดออกสลับข้างค่ะ ค่ะ นับ1ถึง10 เช่นกัน ท่านี้จะเป็นท่าที่ใช้ในการยืดกล้ามเนื้อหลังค่ะ นับ1ถึง10 เช่นกัน เมื่อครบ 10 ครั้งแล้วให้เหยียดออก ท่านี้เราจะทำ10 ครั้งค่ะทำวันละ 2 เซต ก็คือเช้า 1 เซต แล้วก็ตอนเย็น 1 เซตค่ะ ท่าที่ 2 งอเข่าขึ้น เอาไปด้านข้างค่ะ ไขว้ไปนะคะ ใช้มือด้านตรงข้าม ยืดสะโพกออกแบบนี้ค่ะ นับ1ถึง10 เช่นกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อครบ 10 แล้วสลับข้างค่ะ ใช้มือจับยืดมาค่ะ นับ1ถึง10 ค่ะ ท่านี้นะคะจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกค่ะ ค่ะ เมื่อนับครบ 10 แล้วให้เรากลับสู่ท่าเดิมทำเซตละ 10 ครั้ง วันละ 2 เซตเช้ากับเย็นค่ะ ท่าที่ 3 งอเข่าขึ้น 2 ข้าง ค่ะ เอามือแนบข้างลำตัว งอตัวขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นับ1ถึง5วางลงค่ะ ขึ้นใหม่นะคะ นับ1ถึง5ดีค่ะทำ10 ครั้งต่อเซตทำเซตละ 2 ครั้ง เช้ากับเย็นนะคะ นี่คือท่าออกกำลังกายเบื้องต้นที่สามารถทำได้เองที่บ้าน ถ้าหากเรามีปัญหาเกี่ยวกับการปวดหลัง แล้วเราดูแลตัวเองแล้ว ยืดกล้ามเนื้อแล้วออกกำลังกายแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น เราควรจะมาปรึกษาแพทย์ เพื่อพบแพทย์และนักกายภาพบำบัด เพื่อให้วางแผนและดูแลในเรื่องของการรักษาของเราค่ะขอบคุณค่ะ